สีสหัสสุธรรมาภูโทธรรมโมสังโฆยาถาพุทธโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาคีทานังวารังคันธังสีวาริจมหาเถรัง โตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพูทาธรรมาสังฆภูเชน